อ้าวนะครับกราบสีผมมาห้วยแดนนะครับผมรับนิยายบทรพสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่765ถึง766นะครับผมตอนที่765ตอนนี้เป็นตอนที่ยาวมากนะครับผมยาวกว่าตอนปกติถึง2เท่านะครับอ้าวละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หลังจากเจรจาต่อรองกันเสร็จแล้วในที่สุดเย่เทียนก็ยอมแลกเปลี่ยนน้ำจากบ่อน้ำต้นกำเนิดจำนวน 3,000 จิ้นกับสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังของผู้สูงสุดหัวจวนและผู้สกุลบูเองก็ต้องการน้ำจากบ่อน้ำต้นกำเนิดมากเช่นกันอีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่คอยดูแลเย่เทียนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดดังนั้นเย่เทียนจึงไม่อาจปฏิเสธได้และได้ใช้น้ำจากบ่อน้ำต้นกำเนิดอีก 3,000 จิ้นแลกเปลี่ยนกับสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังด้านการป้องกันของผู้สกุลบูด้วยน้ำจากบ่อน้ำต้นกำเนิดเหล่านี้คาดว่าผู้สกุลบูและผู้สุดหัวจวนจะสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกครั้งหากพูดกันตามตรงการแลกเปลี่ยนครั้งนี้สำหรับเย่เทียนนับว่าขาดทุนเป็นอย่างมากแม้ว่าสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังจะหายากแต่มันก็ยังมีอยู่ในจักรวาลอีกทั้งปรมาจารย์ด้านการสร้างบางคนก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ตราบใดที่พวกเขามีวัสดุที่จำเป็นเพียงพอดังนั้นแม้ว่าสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังจะล้ำค่าอย่างยิ่งแต่ทว่าสมบัติในตำนานเช่นบ่อน้ำต้นกำเนิดเป็นสมบัติที่ไม่อาจประเมินค่าได้คนส่วนใหญ่ไม่มีทางที่นำมันออกมาแลกเปลี่ยนเช่นนี้การที่เย่เทียนนำมันออกมาแลกเปลี่ยนอาจกล่าวได้ว่าเป็นการค้าที่ขาดทุนอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามตอนนี้เย่เทียนต้องการสมบัติสูงสุดแต่สมบัติอย่างแท้จริงเขาต้องการสร้างตัวตนอื่นๆขึ้นมาตัวตนที่สองเขานั้นใช้สมบัติสูงสุดชั้นยอดเป็นตัวอ่อนส่งผลให้ศักยภาพของมันจึงมีอย่างจำกัดตอนนี้เขาทำได้เพียงซ่อนไว้ในโลกแดนเถื่อนเท่านั้นหากเขานำมันออกมาจากโลกแดนเถื่อนตัวตนที่สองนี้ไม่นับว่าเป็นใดเลยดังนั้นเย่เทียนจึงต้องการใช้สมบัติสูงสุดดัสพลังเพื่อบ่มเพาะตัวตนที่สามตัวตนที่สามที่ถูกสร้างขึ้นจากสมบัติสูงสุดดัสพลังศักยภาพของมันจะสามารถไปถึงระดับผู้สุดได้ซึ่งในอนาคตมันจะสามารถช่วยเย่เทียนแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากมายหรือแม้กระทั่งสามารถปลอมแปลงเป็นร่างจริงของเขาเพื่อดึงดูดความสนใจจากศัตรูได้อีกด้วยในกรณีที่มีคนต้องการจัดการกับเขาจริงๆหากตัวตนที่3สามารถทำให้ศัตรูปรากฏตัวมาได้มันจะช่วยให้เขาไม่ต้องเสี่ยงอันตรายครั้งนี้เขาต้องการบ่มเพาะตัวที่3ที่แข็งแกร่งขึ้นมาหรือแม้แต่ตัวที่4ในปัจจุบันเขาไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรมันเพียงพอที่สร้างได้มาตันระดับผู้สุดได้อีก 2-3 ตนหลังจากนั้นเย่เทียนและผู้สกุลบูก็เดินทางออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ฮั่วจวน กลับมายังเมืองศักดิ์สิทธิ์เมื่อกลับมายังหอสวรรค์เย่เทียนก็เริ่มบ่มเพาะตนที่3ของเขาในทันทีสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังที่เขาเลือกก็คือสมบัติสูงสุดประเภทดาบดังนั้นตนที่3ที่มีตัวอ่อนเป็นสมบัติสูงสุดประเภทดาบจึงมีความเหมาะสมกับการเดินทางบนวิถีดาบอย่างยิ่งอีกทั้งความสำเร็จของเย่เทียนในด้านเตาแห่งดาบนั้นก็ไม่ได้ไปกว่าผู้สูงคนอื่นในจาวานนอกจากนี้เย่เทียนยังได้ฝึกฝนตัวที่4เป็นพร้อมกันโดยเลือกสมบัติสูงสุดดัสพลังไปให้ป้องกันเป็นตัวอ่อนของตัวที่4ส่งผลให้ตัวที่4นั้นมีพลังป้องกันที่ทรงพลังอย่างยิ่งโชคดีที่เย่เทียนได้รับทรัพยากรมากมายจากดินแดนต้นกำเนิดดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะขาดแคลนทรัพยากรเวลาผ่านไปอย่างช้าๆตัวตนที่3และตัวที่4ได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องภายใต้การควบคุมของเย่เทียนและยิ่งไปกว่านั้นร่างอวตารของตนที่3และ4นี้เติบโตขึ้นด้วยความเร็วที่เหลือเชื่ออย่างไรก็ตามครั้งนี้เย่เทียนให้ความสำคัญกับรากฐานของทั้งสองตัวตนมากเขาไม่คิดจะใช้ศักยภาพของพวกมันไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างที่เขาเคยทำกับตัวตนที่2ในตอนนั้นเย่เทียนเพียงต้องการให้ตัวที่2ของเขาสามารถทะลวงไปสู่ขอบเขตเทพสวรรค์ดีที่สุดเพื่อที่จะสามารถปรับแต่งโทเค็นเต้าแห่งแดนเถื่อนให้ได้ดังนั้นเขาจึงไม่คิดสนใจปัญหาที่ตามมาตัวตนที่2ที่เขาสร้างเป็นร่างอวตารที่เขาสามารถทิ้งได้ตลอดเวลาอย่างไรก็ตามสำหรับตัวที่3และที่4เย่เทียนต้องการฝึกฝนให้พวกมันไปถึงจุดสุดที่แท้จริงของระดับผู้สูงสุดดังนั้นต้องระมัดระวังมากขึ้นเป็นธรรมดาและแล้วเวลาก็ผ่านไปอีก10,000 ปีในช่วง10,000 ปีที่ผ่านมานี้ตัวตนที่3และที่4ได้มาถึงจุดสุดของเขตป่าเทพแล้วห่างจากขอบเขตเทพสวรรค์เพียงก้าวเดียวเย่เทียนสามารถยกระดับตัวที่3และที่4ไปยังขอบเขตเทพสวรรค์ได้แต่เพื่อที่ทำให้รากฐานของร่างอวตารทั้งสองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเย่เทียนจึงจงใจชะลอการพัฒนาของพวกมันเพื่อสั่งสมรากฐานให้แข็งแกร่งมากที่สุดก่อนที่จะทะลวงไปสู่ขอบเขตใหม่ตัวตนที่3และที่4มีความก้าวหน้าอย่างมากและเย่เทียนเองก็มีความก้าวหน้าอย่างมากเช่นกันในเวลา10,000 ปีที่ผ่านมาเย่เทียนได้ฝึกฝนรูปแบบที่5ของวิชายุทธเทียนกังจนถึงขั้นเชี่ยวชาญแล้วและยังได้ฝึกฝนขั้นที่8ของคัมภีร์ทองคำโกลาหลไปถึงขั้นกลางแล้วซึ่งใช้ทรัพยากรไปอย่างมหาศาลทรัพยากรที่เขาได้รับมาจากดินแดนต้นกำเนิดแทบจะหมดลงไปหมดแล้วในเวลานี้นอกจากสองด้านนี้ความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดของเย่เทียนคือการสร้างทักษะมหาเต๋าใหม่ขึ้นมาซึ่งเป็นทักษะที่สร้างขึ้นมาจากการนำรวมเต๋าแห่งดาบและเต๋าแห่งความโกลาหลเข้าด้วยกันเขาตั้งชื่อมันว่ามหาเต๋าแห่งวิถี ดาบผ่าโกลาหลดาบผ่าโกลาหลเป็นการรวมเอาความรู้ทั้งหมดของเย่เทียนจากการฝึกฝนหนักตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันถูกสร้างขึ้นมาจากความบังเอิญเป็นกระบวนท่าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอย่างแท้จริง พลังการต่อสู้ในปัจจุบันของเย่เทียนคือพลังการต่อสู้ของผู้สูงสุด5ดาว แต่ทักษะดาบผ่าโกลาหลนี้สามารถทำให้เขาแสดงพลังต่อสู้ของผู้สูงสุด4ดาวได้ อย่างไรก็ตามหลังจากใช้กระบวนท่านี้มันจะเผาผลาญพลังเขาไปเกือบ 30% ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่คิดที่ใช้มันเว้นแต่จะเป็นช่วงเวลาวิกฤตจริงๆ นอกจากนี้เย่เทียนยังได้ขัดเกลาจิตวิญญาณเขาจนถึงขีดสูงสุดด้วยเช่นกัน กล่าวได้ว่าในด้านจิตวิญญาณของเขานั้นแทบจะไม่มีข้อบกพร่องใดๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราพัฒนาขึ้นไปอย่างมากแต่น่าเสียดายที่ยังไม่สามารถทำให้พลังต่อสู้ไปถึงระดับสูงสุด5ดาวได้จากการคาดการณ์คร่าวๆตอนนี้พลังต่อสู้ของเราควรจะไปถึงช่วงกลางกับผู้สูงสุด5ดาวแต่ถ้าใช้ทักษะดาบผ่าโกลาหลมันก็เพียงพอที่ทำให้เราคุกคามผู้สูงสุดขั้นสูงสุดระดับ5ดาวที่มีพลังป้องกันอ่อนแอได้แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จัดการกับผู้สูงสุด5ดาวที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงในระดับปัจจุบันของเขาทุกๆก้าวที่เขาพัฒนาต่อไปเป็นเรื่องที่ยากมาก เวลาที่เขาต้องใช้ในการฝึกฝนในอนาคตอาจจะต้องถูกวัดเป็นหน่วยหมื่นปี ในขณะที่เย่เทียนกำลังครุ่นคิดถึงการพัฒนาต่อไปในอนาคตของเขา ก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในจักรวาลณภูมิภาคดาราสีเลือดนี่คือภาคดวงดาวของเผ่าโลหิต ซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าหลักของจักรวาลเฟิงหมินบุกแห่งยุค12ยุคของจักรวาลได้เข้าสู่ดินแดนลึกลับที่แปลกประหลาดของภาคดวงดาวแห่งนี้และได้พบกับสมบัติพิเศษมากมาย อย่างไรก็ตามเขาได้พบกับป่าเทพอีกคนในดินแดนลับแห่งนี้ ในฐานะผู้เห็นยุคพลังต่อสู้ของเฟิงหมิงไม่ได้อ่อนแอ เขาได้รับการยกย่องว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆในบรรดาผู้เห็นยุคทั้งหมด แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ท้าทายสวรรค์แต่ศักยภาพของเขาก็เพียงพอที่จะกลายเป็นผู้สูงสุดของดาวได้โดยไร้ซึ่งข้อกังขา อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังจับจ้องไปยังป่าเทพลึกลับด้วยสีหน้าอันเคร่งขรึม ทั้งยังสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากอีกฝ่าย เจ้าเป็นใครกัน หากเป็นผู้แห่งยุคฝ่ายเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่รู้จัก ปัจจุบันบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของจักรวาลมีบุตรแห่งยุคเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือเย่เทียน และป่าเทพที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่เย่เทียนอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับตัวตนที่อยู่ตรงหน้าของเขาอย่างมาก เด็กน้อยเจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่รู้จักนามของข้าอย่างนั้นเหรอ ชายคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยัน อะไรนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเฟิงหมินก็พลันมีโทสะมันเป็นใครกล้ามาเย้ยหยันเขาทั้งๆที่ความจริงแล้วเป็นเขาที่ต้องเหยียดหยามผู้อื่นมาตลอด เจ้าหล่นหายที่ตาย เฟิงหมินโกรธเป็นอย่างมาก เขาเริ่มไล่มหาเวทศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งสุดของเขา ทักษะเสียงคำรามก้าววายุสวรรค์ออกมาในทันทีอย่างไรก็ตามฉากที่น่าอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้นชายผู้นั้นเพียงแค่เปิดหมัดเบาๆออกมาทำลายมหาวิทยาสิทธิ์ของเฟิงหมินได้ในพริบตาแล้วก็ตามมาด้วยอีกหมัดที่รวมกับป้องกันของเฟิงหมินโจมตีร่างกายของเขาโดยตรงซึ่งการโจมตีง่ายครั้งนี้ได้ทำลายร่างกายของเขาไปเกือบ 60% แข็งแกร่งเป็นอย่างมากรูม่านตาของเฟิงหมินหดแคบลงอย่างรวดเร็วเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากความตายทันใดนั้นเฟิงหมินก็พยายามกระตุ้นไปใช้งานสมบัติลับเพื่อหลบหนีแต่ทว่าชายลับคนนั้นกลับโยนแผ่นยันออกมามันได้ปิดผนึกความว่างเปล่าโดยรอบทำให้แม้แต่สมบัติลับที่ล้ำค่าของเขาก็ยังไม่อาจเปิดใช้งานได้แม้ว่าเจ้านายของข้าจะกำชับว่าอย่าสร้างปัญหาแต่ในเมื่อเจ้ากล้าโจมตีข้านั่นก็เท่ากับว่าเจ้ากำลังกำลังที่ตายหลังจากกล่าวจบชายลับก็ได้ปลดปล่อยหมัดออกมาอีกครั้งพลังของหมัดนี้ทรงพลังยิ่งกว่าหมัดก่อนหน้านี้มากมันได้สังหารเฟิงหมินไปในทันทีนี่คือปืนยกที่นายท่านพูดถึงอย่างนั้นเหรอมันช่างอ่อนแอยิ่งนักเทียบได้กับอัจฉริยะธรรมดาในความกระหนเท่านั้นหากในจาปานมีเพียงอัจฉริยะเช่นนี้ข้าฮามอนจะไม่ทำลายทุกสรรพสิ่งหรอกเหรอชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่าฮามอนกล่าวออกมาพร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะอย่างไรก็ตามเพียงไม่นานเขาก็กลับมาจริงจังอีกครั้งตามการแบ่งระดับของจักรวาลนี้ตอนนี้ข้าเป็นเพียงผู้ทนขอบเขตป่าเทพเท่านั้นและเหนือกว่าขอบเขตป่าเทพยังมีเทพสวรรค์และผู้สูงสุดแม้ว่าข้าจะไม่เกรงกลัวเทพสวรรค์แต่กับผู้สูงสุดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถยุดได้ในตอนนี้ข้าเก็บตัวอยู่ในดินแดนแห่งนี้มาหลายหมื่นปีแล้วความเร็วในการฟื้นฟูพลังวายุทธของข้าก็ค่อนข้างเชื่องช้าไม่รู้ว่าการฟื้นฟูของคนอื่นจะเป็นอย่างไรบ้างถึงเวลาที่ต้องจากไปแล้วในเมื่อข้าเข้าบุเห็นยุคไปผู้สูงสุดเหล่านั้นน่าจะรับรู้ถึงเรื่องนี้แล้วหากยังคงรั้งรอที่นี่ต่อไปเกรงว่าพวกมันอาจจะพบเจอตัวข้าข้ายังไม่สามารถเผชิญหน้ากับพวกมันได้ในขณะนี้หลังจากกล่าวจบฮามอนก็จากไปแต่ก่อนที่เขาจะจากไปเขาก็ได้ทำให้มิติเวลาในเวรนี้เกิดความปั่นป่วนเฟิงหมิงตายแล้วเมื่อรู้สึกถึงการร่วงหล่นของเฟิงหมินผู้เสือทันลินกับขมวดคิ้วจากนั้นเขาก็เริ่มทำนายหาสาเหตุในทันทีแต่ทว่าเขากลับพบว่าไม่สามารถทำนายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลยในฐานะผู้สูงสุด2ดาวจาก12ยุคของจักรวาลแม้ว่าสถานะของเธอจะไม่สูงเท่ากับผู้สูงสุดปฐมกาลและผู้สูงสุดคนอื่นแต่เธอยังสามารถครอบครองตำแหน่งสำคัญท่ามกลางผู้สูงสุดมากมายและเฟิงหมินก็เป็นหนึ่งในศิษย์ส่วนตัวของเธอเธอได้ตั้งความหวังกับเขาไว้สูงมากแต่ทว่าตอนนี้เฟิงหมินกลับถูกฆ่าตายใครกันที่บังอาจทำเช่นนี้เธอคิดว่านี่จะต้องเป็นฝีมือของเทพสวรรค์หรือผู้สุดจากมโนพันธ์อย่างแน่นอน ในมุมมองของเธอเป็นไปไม่ได้ที่สวรรค์หรือผู้สุดแต่สองยุคของจาวพันจะลงมือฆ่าเฟิงหมินดังนั้นเธอจึงคิดว่าจะต้องเป็นผู้สุดเดสวรรค์เมืองดอพันที่ทำเรื่องนี้แต่พวกเขาเปลี่ยนความกล้ามาจากไหนกันผู้สุดฮันดินได้ยุติการฝึกฝนและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เฟิงหมินถูกฆ่าตายในทันทีเพียงไม่นานเธอก็มาถึงดินแดนลับในภูมิภาคดาราเรือและได้พบกับเศษซากที่ทำลายของเฟิงหมินและเมื่อเธอพยายามที่จะย้อนเวลาเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นเธอกลับมองไม่เห็นตัวตนของศัตรูนี่จะได้เห็นว่าเวลาและมิติบริเวณนี้ถูกใครบางคนลบไปให้ตายเธอเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีผู้สุดหนึ่งดาวบางคนลงมือปิดกั้นห้วงเวลามิติในเวรนี้ไม่จะมีผู้สุดหนึ่งดาวในจักรวาลยุคนี้ได้อย่างไรบางทีมันจะเป็นสมบัติพิเศษบางอย่างที่สามารถปิดกั้นหรือรบกวนห้วงเวลาและมิติได้แม้ว่าการตายของเฟิงหมินจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยแต่มันก็เป็นสัญญาณบางอย่างหากเธอไม่ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนบางทีมันอาจจะมีเรื่องร้ายแรงบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อคิดได้ดังนั้นเธอก็ได้ติดต่อผู้สุดปรมาการและผู้สุดคนอื่นในทันทีเมื่อผู้สุดฮันหลินกล่าวถึงเรื่องนี้มันก็ได้ดึงดูดความสนใจของผู้สุดปรมาการและผู้สุดคนอื่นไม่นานหลังจากนั้นผู้สุดปรมาการผู้สุดแสงทองและผู้สุดมังกรศิลาและผู้สุดคนอื่นก็มาถึงผู้สุดปรมาการได้โปรดทำอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเราจะปล่อยให้เฟิงหมินตายไปโดยเปล่าประโยชน์เช่นนี้ไม่ได้ใครเป็นคนทำผู้สุดปรมาการเอ่ยถามมันตรวจสอบไม่ได้ผู้สุดฮันหลินส่ายหัวยังหมดหนทางตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นเหรอผู้สุดปรมาการขมวดคิ้วจากนั้นเขาก็เริ่มตรวจสอบห้วงเวลาและมิติรอบตัวด้วยตัวเองแต่ทว่าเขากลับไม่สามารถหาร่องรอยของศัตรูได้ราวกับว่าอีกฝ่ายไม่เคยปรากฏในห้วงเวลาและมิติบริเวณนี้มาก่อนผู้สุดปรมาการแม้แต่ท่านก็ตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นเหรอผู้สุดฮันหลินถามด้วยความประหลาดใจผู้สุดปรมาการกล่าวว่าในฐานะที่ข้าเป็นผู้สุดหนึ่งดาวต่อให้เป็นผู้สุดหนึ่งดาวด้วยกันก็ไม่อาจที่ปกปิดตัวตนได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้แม้แต่สมบัติสูงสุดระดับสมบัติได้เวลาและมิติก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ข้าเดาว่ามีความเป็นไปได้ถึงสองประการประการแรกคนผู้นี้จะต้องครอบครองสมบัติมิติและเวลาที่เหนือกว่าสมบัติสูงสุดระดับสมบัติประการที่สองชะตากรรมของคนผู้นี้ไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาและมิติของจาวานยุคนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่ติดตามค้นหาเขาได้แล้วเราควรจะทำเช่นไร ผู้สุดฮันดินขมวดคิ้วผู้สุดจินกงคนต้องรบกวนเจ้าแล้วผู้สุดปรมาการพามาไปยังผู้สุดอีกคนผู้สุดจินกงผู้นี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์บนวิถีแห่งชะตากรรมซึ่งมันเป็นวิถีที่แตกต่างจากเวลาที่มิติอย่างสิ้นเชิงศัตรูอาจจะสามารถป้องกันเวลาที่มิติได้แต่ไม่มีทางที่ซ่อนตัวออกจากชะตากรรมได้อย่างสมบูรณ์เว้นแต่ความแข็งแกร่งของผู้นั้นจะเหนือกว่าอำนาจของผู้สุดจินกงจากการคาดเดาของผู้สุดปรมาการความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามไม่ควรจะแข็งแกร่งมากนักหากเขาเป็นผู้สุดหนึ่งดาวจริงๆเขาคงจะไม่สนใจรุ่นเยาว์อย่างเฟิงหมินนับประสาอะไรกับการฆ่าเขาดังนั้นด้วยชะตากรรมที่ประหลาดของฝ่ายตรงข้ามบวกกับสมบัติสูงสุดด้านเวลาและมิติที่ทรงพลังทำให้พวกเขาไม่สามารถติดตามโดยใช้พลังแห่งมิติและเวลาได้อย่างไรก็ตามการตรวจสอบฝ่ายตรงข้ามผ่านชะตากรรมอาจจะได้ผลทางผู้สุดปรมาการข้าจะลองดูแต่ข้าก็ไม่อาจรับประกันได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จเพราะถึงอย่างไรข้าก็เป็นเพียงผู้สุดสองดาวจากนั้นผู้สุดดินกงก็เริ่มกระตุ้นใช้งานพลังแห่งชะตากรรมของเขาเนื่องจากเฟิงหมินและผู้สุดจินกงอยู่ในฝ่ายเดียวกันจึงมีชะตากรรมที่สัมพันธ์กันอยู่เล็กน้อยระหว่างพวกเขาดังนั้นผู้สุดจินกงจึงใช้สายใยแห่งความสัมพันธ์ของชะตากรรมนี้เพื่อติดตามตัวตนของศัตรูตุ้มความว่างเปล่าพลันเกิดความปั่นป่วนสายใยแห่งชะตากรรมมุ่งตรงไปยังที่ไหนสักแห่งของจักรวาลในความมืดมิดผู้สุจินกงเห็นร่างของคนผู้หนึ่งทันใดนั้นแผ่นยันประหลาดบางอย่างก็ปรากฏขึ้นแปรเปลี่ยนกลายเป็นใบมีดตัดสายใยแห่งชะตากรรมอย่างรวดเร็วนี่คือการสะบั้นสายสัมพันธ์ศัตรูได้ตัดสายใยแห่งชะตากรรมของข้าข้าติดตามมันมาได้แล้วอะไรกันอีกฝ่ายถึงกับสามารถตัดสายใยแห่งชะตากรรมของเจ้าได้เลยเหรอสายใยแห่งชะตากรรมไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดขาดกันง่ายๆแม้แต่ตัวข้าเองยังต้องใช้เวลาพอสมควรผู้สู่ปฐมกาลอุทานด้วยความตกตะลึงอีกฝ่ายเป็นใครกันใช่ผู้สุดหรือไม่ไม่ใช่ผู้สุดดินกงส่ายหัวอีกฝ่ายเป็นเพียงป่าเทพแต่วิธีการที่มันใช้มันนั้นข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อนวิธีตัดสายสัมพันธ์ของมันไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองแต่เป็นยาประหลาดที่ข้าไม่เคยเห็นป่าเทพหรือจะเป็นเย่เทียนแต่เผ่ามนุษย์ผู้สู่ปฐมกาลกล่าวออกมาไม่ใช่อีกฝ่ายไม่ใช่เย่เทียนอย่างแน่นอนข้าคุ้นเคยกับกลิ่นอายของเย่เทียนเห็นได้ชัดว่าคนคนนี้ไม่ใช่เย่เทียนหรือแม้แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ออร่าของผู้นี้แปลกประหลาดเป็นอย่างมากยากที่จะอธิบายในเวลาเดียวกันผู้เสียงทองก็กล่าวขึ้นว่าทุกท่านคนผู้นี้เป็นเพียงป่าเทพแต่สามารถปิดกั้นเวลาและมิติ ทำให้แม้แต่พวกเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีความสามารถในการสาปั้นสายใยแห่งชะตากรรมข้าคิดว่าในบรรดาหมื่นเผ่าพันธุ์ไม่มีใครเลยที่สามารถทำเช่นนี้ได้แม้แต่พวกเราเองก็ไม่มีความสามารถเช่นนี้ผู้สู่แสงทองเจ้าพยายามจะพูดอะไรกันแน่ผู้สุดปฐมกาลกล่าวออกมาด้วยความสงสัยผู้สุดแสงทองชี้นิ้วขึ้นไปด้านบนก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่าแล้วถ้ามันมาจากที่นั่นล่ะที่นั่นเหรอผู้สุดปฐมกาลและคนอื่นต่างรู้ดีว่าผู้แสงทองกำลังหมายถึงอะไรสีหน้าของพวกเขาแปรเปลี่ยนไปหลายครั้งเป็นไปไม่ได้ผู้สุดมกศิรากล่าวขึ้นสิ่งมีชีวิตที่สัพลังจากในความโกลาหลเหล่านั้นจะสามารถเข้ามายังอาจารย์บาลได้อย่างไรตลอดหลายยุคอาจารย์บาลไม่เคยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนหากตัวตนเหล่านั้นสามารถเข้ามาได้จริงๆเหตุใดคนผู้นั้นถึงยอมเสียเวลามากมายขนาดนี้เพื่อร่วมมือกับพวกเราบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราได้ใช้เศษชิ้นส่วนสมบัติแห่งความโกลาหลปราบปรามต้นกำเนิดของจักรวาลส่งผลให้ตัวตนในความโกลาหลเหล่านั้นสามารถเข้ามาในจักรวาลได้โดยการยอมแลกเปลี่ยนด้วยบางสิ่งแม้ว่าพวกเราทุกคนจะเคารพคนผู้นั้นมากก็ตามแต่มันก็ไม่ได้รับประกันว่าผู้เสียงทองไม่ได้กล่าวออกมาจนจบประโยคแต่ทุกคนก็เข้าใจความหมายของมันดีผู้สุดปฐมกาลกล่าวต่อพวกเจ้าคิดว่าเราควรจะขอคำแนะนำต่อคนผู้นั้นหรือไม่นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีผู้สุดแสงทองกล่าวออกมาก่อนหน้านี้คนผู้นั้นเคยกล่าวไว้ว่าหากไม่มีเรื่องสำคัญจริงๆพวกเราไม่ควรติดต่อเขาหากเราติดต่อเขาไปเพียงเพราะความสงสัยเล็กน้อยบางทีมันอาจจะกระตุ้นความโกรธของเขาโดยไม่จำเป็นที่สำคัญเรายังต้องพึ่งพาพลังของเขาเพื่อที่จะแยกตัวออกจากจักรวาลต่อให้เขามีแผนการอื่นได้อย่างไรพวกท่านคิดว่าเราสามารถต่อต้านเขาได้อย่างนั้นเหรอเมื่อได้ยินเรื่องนี้เราผู้สุดพันก็เงียบลงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่กล้าที่ต่อต้านคนผู้นั้นอย่างน้อยก็ต้องไม่ใช่ตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็ต้องตามหาป่าเทพผู้นั้นให้พบเฟิงหมินจะต้องไม่ตายไปโดยเปล่าประโยชน์ที่นี้และที่สำคัญต้องกำชับให้บุตรแห่งยุคคนอื่นคอยระมัดระวังตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกผู้สุดปฐมกาลเอ่ยเตือนผู้สุดคนอื่นพยักหน้าทีละคนหลังจากที่เหล่าผู้สุดคนอื่นจากไปสังหารอันบ้าคลั่งก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวของผู้สุดฮันดินเจตนาฆ่าของเธอไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ผู้สุดคนอื่นแต่ไปที่ป่าเทพลึกลับผู้นั้นกล้าสังหารศิษย์ของข้าไม่ว่าเบื้องหลังของเจ้าจะเป็นเช่นไร ทันทีที่ข้าพบเจ้าข้าจะฉีกร่างของเจ้าเป็นชิ้นๆภายในภูผาดวงดาวแห่งหนึ่งฮามอนเพ่งสายตาออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเมื่อคู่มันควรจะเป็นฝีมือของผู้สุดที่เชี่ยวชาญด้านศิลปกรรมน่าเสียดายที่วิถีแห่งศิลปกรรมในจักรวาลนี้อ่อนแอเกินไปหากเป็นยอดฝีมือในความโกลาหลข้าคงไม่สามารถสะบั้นสายใจแห่งชะตากรรมง่ายๆเช่นนี้ได้ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกโชคดีที่ได้พบกับดินแดนลับของผู้อาวุโสที่ส่งเขาเข้ามาในจักรวาลแห่งนี้และได้รับเครื่องรางที่น่าทึ่งบางอย่างมามิฉะนั้นด้วยหลักฐานการเพาะขีดจำกัดของขอบเขตป่าเทพแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสะบั้นสายใจแห่งชะตากรรมที่ถูกใช้งานโดยผู้สูงสุดข้าได้ทำให้ผู้สูงสุดของจักรวาลยุคนี้ขุ่นเคืองแล้วคงจะต้องหลบซ่อนตัวไปสักพัก รอก่อนเถอะเมื่อข้าทะลวงไปสู่ขอบเขตผู้สูงสุดได้ข้าก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรอีกและหลังจากที่ข้าสามารถแยกตัวออกจากจักรวาลนี้ได้แล้วข้าก็กลับไปยังความโกลาหลเมื่อถึงตอนนั้นฐานะของข้าก็สูงมากกว่าเดิมมากนี่เป็นโอกาสที่นายท่านตั้งใจมอบให้ดังนั้นข้าต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ทันใดนั้นเขาก็หยิบเข็มทิศออกมาและใช้เทคนิคลับพยายามสัมผัสถึงบางสิ่งอย่างระมัดระวังเท่าที่เขารู้นายท่านของเขามีแผนการใหญ่และได้สร้างดินแดนลับเอาไว้มากมายนอกจากวานซึ่งภายในดินแดนเหล่านั้นมีสมบัติและโอกาสมากมายเก็บเอาไว้ซึ่งเมื่อจักรวาลขยายตัวออกไปดินแดนลับเหล่านั้นก็จะถูกจักรวาลกลืนกินและเข้ามาอยู่ในจักรวาลได้ในที่สุดอย่างไรก็ตามดินแดนลับเหล่านั้นยากที่จะเปิดมันอีกทั้งพวกมันจะถูกซ่อนเอาไว้เพียงดีจนแม้กระทั่งผู้สุดก็แทบจะมีโอกาสจะพวกมันเจอถ้าหากไม่ใช่เพราะนายท่านของเขาได้ทิ้งวิธีการค้นหาเอาไปเขาคงไม่สามารถค้นหาดินแดนลับพบเจอแม้แต่ที่เดียวเข็มทิศนี้เป็นสมบัติที่เขาได้รับมาจากดินแดนลับก่อนหน้านี้ซึ่งมันสามารถช่วยให้เขาพบดินแดนลับต่อไปได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นและเมื่อเขาได้เข้าสู่ดินแดนลับเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องความแข็งแกร่งของเขาก็จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนที่เขายังไม่ได้เข้าสู่จักรวาลแห่งนี้ตัวตนของเขามีความแข็งเทียบเท่ากับผู้สูงสุดที่แข็งสุดในจักรวาลดังนั้นหากมีทรัพยากรมากพอเขาก็สามารถฟื้นฟูการเพาะของเขาให้กลับมาได้ในเวลาอันสั้นปัญหาเดียวก็คือเขาต้องฝึกฝนตามวิธีการเพาะของจักรวาลนี้มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถแยกตัวออกจากจักรวาลได้ในอนาคตซึ่งเรื่องนี้ทำให้การบ่มเพาะของเขาล่าช้าลงไปอย่างมากเจอแล้วฮามอนมีความสุขเป็นอย่างมากในเวลานี้เข็มทิศที่เป็นอย่างทิศทางหนึ่งแต่ไปที่เขามุ่งหน้าไปยังทิศทางดังกล่าวเขาก็จะค้นพบดินแดนลับได้ใน ระยะเวลาสั้นจากนั้นฮามอนก็ขึ้นยานอวกาศของเขาเดินทางไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมุ่งหน้าไปยังดินแดนลับต่อไปหลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่งจากข้อมูลที่รับมาที่นี่คือดินแดนเผ่ามนุษย์หรือว่าดินแดนลับต่อไปอยู่ในดินแดนเผ่ามนุษย์เผ่ามนุษย์ไม่ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังในจักรวาลแต่ก็มีผู้สุดอยู่หลายคนหากตนของเขาถูกค้นพบโดยผู้สุดเผ่ามนุษย์นั่นอาจจะทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเราควรต้องระวังให้มากกว่าเดิมหลังจากเข้าสู่ดินแดนเผ่ามนุษย์ฮามอนก็พยายามทำตัวไม่โดดเด่นแม้กระทั่งยานอวกาศของเขาเขาก็ไม่ได้นำมันออกมาพยายามสำรวจท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเผ่ามนุษย์อย่างระมัดระวังวันนี้ฮามอนก็ได้มาถึงหนึ่งในภูมิภาคดวงดาวมากมายเผ่ามนุษย์ภูมิภาคพันดูใกล้จะถึงแล้วดูเหมือนว่าดินแดนลับอยู่ในภูมิภาคพันดูอย่างไรก็ตามภูมิภาคดวงดาวนี้กล่าวได้ว่าเป็นภูมิภาคดวงดาวที่อ่อนแอมากของเผ่ามนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นเพียงเทพจักรวาลเท่านั้นอีกทั้งยังมีจำนวนอยู่น้อยมากไม่ต้องกล่าวถึงป่าเทพดังนั้นโอกาสที่ตนของเขาจะค้นพบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อเขาเข้าสู่ภูมิภาคพันดูเขาก็ผ่อนคลายลงมากและในไม่ช้าเขาก็เข้าใกล้จุดหมายภูมิภาคพันดูกาแล็กซี่ทางช้างเผือกดาวเคราะห์โลกถูกต้องโลกคือจุดหมายปลายทางของฮามอนในขณะที่ฮามอนเตรียมที่จะเข้าสู่โลกค่ายกลก็ได้ปรากฏขึ้นมันสัมผัสได้ถึงตัวตนของเขานี่มันค่ายกลฮามอนรู้สึกสับสนเล็กน้อยเพียงดาวเคราะห์ขนาดเล็กเช่นนี้กับรูปแบบค่ายกลตรวจสอบด้วยพลังถือตั้งเอาไว้ซึ่งสามารถตรวจจับได้แม้กระทั่งกับตัวของเขาการที่สามารถจับค่ายกลที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้จะต้องเป็นปรมาจารย์ระดับเทพสวรรค์หรือระดับที่สูงกว่านั้นนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันฮามอนตกอยู่ในความสับสนความคิดแรกก็คือดินแดนลับที่อยู่ที่นี่อาจจะถูกเปิดเผยแล้วแต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้มีมนุษย์มากมายอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ดังนั้นเขาจึงสุ่มจับตัวมนุษย์ระดับเทพแท้จริงมาจากนั้นก็ปล่อยจิตสำนึกของเขาตรวจสอบวิญญาณของมนุษย์ระดับเทพที่แท้จริงจากนั้นก็ดึงความทรงจำของอีกฝ่ายออกมาในไม่ช้าเขาก็เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างอย่างชัดเจนอัจฉริยะระดับหนึ่งในจักรวาลเย่เทียนปรากฏว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์บ้านเกิดของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้จัดแปลงรูปแบบค่ายกลบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ด้วยตัวเองหรือไม่ก็ขอให้ใครบางคนจัดวางค่ายกลเหล่านี้เอาไว้ เมื่อทราบถึงสถานการณ์ทั้งหมดของโลกแล้วฮามอนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเห็นได้ชัดว่าดินแดนลับที่ตั้งอยู่บนโลกนี้ยังไม่ได้ถูกค้นพบสำหรับเย่เทียนเขาไม่ได้กังวลเลยแม้แต่น้อยจากข้อมูลที่เขาได้รับมาเย่เทียนเพิ่งทะลวงเข้าสู่ขอบเขตป่าเทพได้ไม่นานเขาไม่คิดให้ความสำคัญกับอัจฉริยะในจักรวาลนี้เลยด้วยซ้ำอัจฉริยะอันดับหนึ่งของจักรวาลแล้วอย่างไรแม้ว่าบุตรแห่งยุคผู้นี้จะเก่งกาจมากเพียงใดมันก็ต้องตายด้วยน้ำมือของเขาอยู่ดีเย่เทียนถ้าหากเจ้ากลับมาข้าจะลงมือฆ่าเจ้าซะแน่นอนหากเขาลงมือฆ่าเย่เทียนแล้วเขาก็ต้องออกจากที่นี่ในทันทีมิฉะนั้นการตายของเย่เทียนย่อมต้องดึงดูดความสนใจจากผู้สูงสุดของเผ่ามนุษย์อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงต้องนำสิ่งที่อยู่ในแดนลับแห่งนี้ออกมาและจากไปโดยเร็วที่สุดฮามอนมุ่งหน้าไปยังภูเขาคุณปู่ก้าวเดินลงไปยังชั้นใต้ดินซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันกับที่เย่เทียนค้นพบต้นไม้โร่อย่างไรก็ตามถ้ำใต้ดินแห่งนี้ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่เห็นมันเป็นทางที่จะนำไปสู่ทางเข้าของดินแดนลับเพียงแต่ในช่วงเวลานั้นเย่เทียนยังคงอ่อนแอมากเกินไปเขาจึงไม่เห็นความลับของถ้ำใต้ดินนี้มันคือที่นี่การเปิดมันคงต้องใช้เวลาหลายวันหากเย่เทียนมาที่นี่จริงๆข้าคงต้องจับตัวมันเอาไว้ก่อนแล้วค่อยฆ่ามันหลังจากได้รับสมบัติจากดินแดนลับแห่งนี้แล้วเอาละครับจบไปแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่ยาวไปอย่างมากเลยนะครับเอาไว้มาดูกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมว่าฝ่ายใดกันแน่จะเป็นคนละเลงเลือดนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผมการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการได้สังหารอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะครับเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยมันได้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับขอบคุณครับ